มมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้
โอ้ยบ่ฮู้คนพ่อคน
ก็สิ เอาของมาให้ผู้เฒ่าอีกครับผมทั้งของทั้งตังเนาะ
หมู่พ่อคน
แม่บ่ฮู้ได้ล่ะบ่ฮู้คนพ่อคน
สวัสดีพี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาเอกเด้อ
ลืมมาสั่นแล้วคนลืมเนาะ
เดี๋ยวสิพามาหาผู้เฒ่าครับ แล้วก็
ก็ยังว่าคนลืม
มีเฮือนคนพิการอีก2เฮือน
คนเบิดสมัยแล้ว
อันดับแรกก็มาเฮือน มาให้ผู้เฒ่าก่อนนะครับไปพี่น้องไป
เอาเลยสมัยแล้ว
ได้
เออ
อ้าวเอาของแบกเอา
เออไม่อยากเรา
จับไป
ไม่อยากเราล่ะ
แนวอยากแนวกิน
เขาจะถ่าย
นี่
แนวใส่
รูปจับไปเขาจะถ่ายรูปจับ
ด้วย
นี่ครับ
ไปก่อน
แล้วนั่น
จับไปก่อนถ่ายรูป
พี่วิวด้วยนะครับพี่วิวมา
สวัสดีค่ะ
พี่วิวมาเยี่ยมมายามนะครับวันนี้
มื้อนี้มายามบ่าวเอกค่ะ
ครับผม นี่พี่วิวก็มานำนะครับ มามอบของนะครับ
ถ่ายรูปไว้
อ้าวนี่
หลักฐาน โอ้
เงินน้ำบาทนี่
ได้หลายแท้
เอาไปซื้อ ยา
อืม
เอาไปซื้อยาสุดเลย
อืม
ว่าผู้ใดเอาผันแนมหัวบ่
จำได้บ่นี่
ไปแล้วนี่จังลายิ้มเส
ฮะ
ไปแล้วนี่
ลำ
คือหน้ายิ้มแท้เขานะ
ลูกมาลำดม
แข็งแรงบ่เสมอนี่
บ่
บ่แข็งแรงนะ
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยได้แต่เมื่อยแล้วล่ะ
มันนี่นอนจักโมง
เออ
สินอนจักโมงปกตินอนจักโมง
นอนแล้วก็นอนของเราไปเรื่อยๆ
บ่
นอนเรื่อยๆหากบ่หลับ
แล้วกินข้าวแลงจักโมงแล้วพ่อ
นอนบ่หลับ
เขาแรงกินตั้งแต่นั่นเราโรงเรียน
กินแล้วผู้ได้ทาแป้งไงคือเป็นจะหักเนี่ย
กินข้าวแรง
ทาเองว่า
ทาเอ้อีก
อาบน้ำเราก็มาทา
นี่เด้มีแป้งมาให้นำ
เดี๋ยว นี่มีแป้งเอามาเลย
สมศักดิ์ศรี
ทาแป้งได้อย่าไปหลงทาผงซักฟอกได้มันขาวๆคือกันอยู่เด้อ ไปก่อนบ่เนี่ยสิไปทางหน้าก่อนไปไอ้เอาให้ผู้พิการไปก็เด้อขอบคุณคร
เออไป สาธุเด้อล่ะเอ้ยั
บ
ขอให้แม่แข็งแรงเด้อจ้า
เออสาธุ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงไปนะลูกแรงไปหนาเด้อบ่เนี่ยเด้อ
เออ
ไปก่อน
นี่ละ91 ปี
เงินนี่ยังเรานี่
91พี่น้อง
91 ปี
เงินนี่ยังเรามาให้นี่
เงินให้ซื้อน่ะ ให้ซื้อยา
เกิด
ครับขอบคุณครับ ไปกันเด้อไปพี่น้องไปเฮือนทางหน้า
72
72 27
72 4472
ยังบ่ฮู้คนพ่อคนจักเป็นลูกไผ
ทั้งสอง 2 5 4 7 2
ยังบ่ทันหูอยู่บ่
บ่
2 2 4 7 2
บ่ฮู้ได้ล่ะบ่ฮู้หลงหมด
ลงไปเลย
เออ
โอ้โหเนาะ
คนบัด
เอาละครับพี่น้องไปต่อครับหลังจาก เมื่อกี้ ให้ผู้เฒ่ามาแล้วนะครับ เอามา <laughs> ไปหาผู้เฒ่ามาแล้วต่อไปนี้สิไปหาน้องๆพิการออทิสติกนะครับกำลังมุ่งหน้าไปครับพี่น้องเดินทางไปแล้วกันครับ
เส้นของทุกอย่างที่รวมอยู่ที่หลังค่ะ
เอาละครับพี่น้อง
แต่ว่าพวกขาพวกหยังนี่รู้สึกอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่รู้สึกค่ะรู้สึกแต่แขน
อ๋อ
บ่รู้สึกจากสะโพกลงมาพี่
บ่รู้สึกจากสะโพกลงไป
คือเขาพาหลังนี่ยาวขาอีก เขาก็เอาเหล็กใส่เต็มหลังน่ะเขาก็ว่าเกี่ยวแก่กับ
นี่ล่ะ
ไผเส้นไผประสาท
ชีวิตคนเนาะเสี้ยววินาที
แป๊บเดียว คือจบม.4เลยหลายไปจบแล้วก็เป็นลูกเสือบัดนี้พอเปิดเทอมก็สิขึ้นม.5จังซี่
อนาคตเนาะ
เอาจังไดก็สู้ต่อไปค่ะสู้สู้เด้อ
ขอบคุณเด้อ
ไปแล้วค่ะ
สิไปเฮือนอีกข้างหน้าอยู่ ครับผมพี่น้องไป
ไปเอ้า
เฮือน น้องๆต่ออีกนะครับผม
มันสิคำก่อน
บอกกล้าบอกไรผม เริ่มเอาละครับพี่น้อง มาถึงอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเด็กออทิสติกแท้ๆนะครับ มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติ มื้อนี้ มืดมือแล้วล่ะครับ จักถ่ายติดบ่ติดอันตะกล้องเฮาก็ได้ ขอบคุณพี่วิวนะครับ
พี่ค่ะ
พี่วิวเพชรมณี
ค่ะ
มาจากพุละ บ้านแพงหมดแล้วครับนางเอกสาวน้อยเป็นบ้านแพงของเฮา มาซอยรวม มาเฮ็ดบุญน้ำกันมาซอยบริจาคของกับน้องๆน้ำกันนะครับ
ไปภารกิจเฮา
ครับผม
อันนี้เพื่อนใหม่นะคะเราเพิ่งเป็นเพื่อนกัน เรื่องกันเกือบ2 ปีได้เป็นหมู่กัน
ครับผม แมวล่าแมวล่า
สวัสดีค่ะพี่เอ็มสวัสดีค่ะสวยๆพูดด้วย
สวัสดีค่ะสวย
ครับ ว่าคือสวยแท้
สวยแล้ว
โอ้ยคนกรุงเทพตัวนี้เนาะ
นั่งสวยๆเลยแม่นั่งนี่แม่
นั่งได้ขนาดนั่งได้แค่นั้นร้านใดไม่ขนาดนั้น
แบกได้ป่ะเนี่ย
อยากได้บ่
เอา
ที่ไหนพี่เอ็มบอก
เดี๋ยวมือมาเอา
ได้อยู่ค่ะ
ขนมกับมีดิ
ขนมกับมีเอาจับสอง
น้องยัง
มือสองมือ
พี่เอ็ม
ฮะ
น้องเอ็ม
น้องเอมน้องเอมอัภัสรามาบอแมนบุญธรรมนะครับมาบุญคล้อง
ที่นี่จังเลย
พี่ลี
พิธีพรชมชื่น
โอ้ จักปีละ
เก้าครับเก้าขวบ
งานใน9 ปี
เป็นบาทที่เอ็ด
ชีวิตเลยนะ
ขนมเลยนี่ กินบ่ขนม
พี่ครับ
เอาเดี๋ยวเด้อบ่เนี่ยอันนี้ก็ซื้อเอาตังค์ไปซื้อขนมเด้อบ่เนี่ยเด้อ
จักบาท
ขอบคุณค่ะก่อนจับเอาด้วยขอบคุณ
กี่บาทกี่บาทกี่บาทดูก่อนกี่บาทนับ
เออนับ
นับนับเอานับให้เบิ่งแน่นะ
เออนับนับ
บอกพี่เขานำจักบาท
ได้ทุกบาททุกสลึงเรื่องเงินมัน
ดึงโอ้ยเสียงอีกต่างหากแบ่งแบ่งง่ายเสียงไปก่อน
จักลอยจักลอย
แล้วเราหน้าเบิ่งละ
โอ้ยความจำมันดังจริง
จำดังนี่
บอกปั้นอะไรเนี่ยอะไรคะ
ตอนเสียงเท่าไหร่
งั้นนาคือนั่ง
บอกสุดยอดด้วยความ
เท่าไหร่คะ
กี่ร้อย
กี่ร้อยคะ
นี่บ่เนี่ยคิดหัวสมุนหนึ่งเลยบ่เนี่ย
บวกกัน
อะไรคะ
บวก อุ้มมือคิดแล้ว
กี่ร้อยคะ
อะไรล่ะ อย่ากดดันนู้นหลาย
เอ็มหนูนับแบงค์500ใบหนึ่งกับแบงค์ร้อยอีกใบบวกกันไปสิลูกอ่ะ
จะบวกหารลบคูณหาร
อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้แบงค์
อันนี้เท่าไหร่นะ
500อันนี้นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ
5บวก1
5บวก1อันนี้อีกบวก1
เออ
นี่ อู้เป็นเท่าไหร่คะ
เรื่อง
เป็นเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่6เดือนตอบ
ปวดหัวเลยวันนี้ปวดหัว
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
จะเริ่มตัวนี้เหรอ
อันนี้
เออ จักร้อย
500บวก100เป็น
เออ
อันนี้
เออ
นี่
เอ
เก่งยังเล
หันแล้วก็จะ
เก่งเก่งเว้ย
ย
ดีมันจะสิของ
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าทุกคนขอบคุณค่าขอบคุณค่าพูดด้วยที่พี่เอพูดเป็นอยู่
เอาไว้ซื้อหนมนะคะ ต้องวิ่งนะทีเนี้ย
ฮะเลขวิ่งไง
ต้องเดินเอาเดินก่อนครับ
เออเด็กวิ่ง
โตดน้ำโตดเต็ง บ่วิ่งอย่างเดียวโตดก็เต็งเลย
เออตัวกระติ
ตัวน้ำ วิ่งน้ำ
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ยัง ขอบคุณค่า
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณพี่น้องที่โอนมาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ
เออ
ไปใช้ละกล่อง <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โยด้วยมาซอยหมอบซอยอันนี้นำ
ค่ะ บอก
มายาม
กันนะครับ
เก่งแม่บอกเก่งสิตาย
กัน
บอกเก่งอยังบ่
18คน
เออคุยเก่ง
หนูไปรักกัน
กันกัน
เออ คุยเพิ่นให้ฟังเลยแม่น
บ่ใครเห็นหน้าก็บ่ใครบอก
บอกให้เพิ่นฟัง
เอาละครับพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกแล้ว <laughs> คือโอกาสหน้าเดี๋ยวสิเปิดรับบริจาคคือเก่าแหละ มันสิดีบ่
ก็ดีอยู่ได้เข้าได้เฮ็ดบุญน้ำนอง
แม่นบ่ ครับครับ
เออเขามือได้ไปกรุงเทพ
ใช่
ไปเรียนกรุงเทพเลยนี่
เอาไปเรียนกรุงเทพบ่
เออ
อยู่นนท์ครับอยู่นนท์ศรีสังวาน
มือได้เดี๋ยวไป
จะไปวันไหนคะ
ที่จังหวัด
ไปวันไหนพี่เอม
พี่เอ็มจะไปวันไหน
ปวดหัวอีกแล้วบัดนี้
โอ้ย
เขาเลื่อนไปวันที่7นะคะ
มันโควิดเนาะ
จากวันที่ 4เป็นวันที่7แต่ก็ไม่รู้จะเลื่อนต่ออีกไหม
โอ้ผมว่าตัวแล้วผมว่า
โควิดเนาะเขาอยากรับโควิด
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณขออนุญาตปิดคลิปไว้สำหรับสักก่อนเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอกาสหน้าเด้อสิเฮ็ดบุญแบบนี้เนื่องในโอกาสจะไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งพี่น้องไปอีกทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆเนาะเฮา
ขอ บบุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา
พี่เอ็มขอบคุณค่ะ
ซอยบริจาค ซอยคอมเมนต์ซอยให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณแทนน้องๆนะครับที่ สิ่งของแล้วก็ เงินทองหน่อยเนี่ยที่มาพี่น้องมอบให้นะครับขอบคุณครับเอาสำนีเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่เอ็มขอบคุณ